ผมก็พยายามอยู่
คืนนี้เจอมันหนักสินะ
แล้วคุณเจอพี่ชายหรือยัง
ฉันรู้แล้วที่จริงเขา
ถึงไหนแล้วเมื่อวาน อ๋อนี่มัน save ตอนที่เรายังไม่เปิดไฟเหรอ อ๋อเหรอ โอเค ล้างฟิล์มก่อนเลย มีอะไรให้สำรวจ ให้ไว้เป็นที่ระลึก หนังสือ กลับ อะไรสักอย่าง นั่นแหละ พื้นที่ ที่มีภาพหลักฐานห้ามนำออกจากห้องเหรอเมื่อกี้ผมเด็ดต้นไม้มาไม่ว่ากันเนาะ เอาคอม ออกคอมบาย แก แล้วก็ แก๊ป อ่ะ อ๋อเบาๆนะ โอ้เดี๋ยว แป๊บ เปิดได้เลย นี่ มันต้องมีขออีกเยอะๆอะไรอ่ะอ๋อการออเดอร์โอเค เก็บก่อน อ่ะ ไม้ปิด ไม้ปิดเหรอ ขอปิด ปิด ไม่เข้า อย่าออกมาอย่าออกมา ผมโอ้เดี๋ยวผมจำได้ว่า ไอ้ทุเรศเอ้ยเดี๋ยว เสียใครวะ โอ้โหแม่งเอ้ย ไอ้ทุเรศไอ้ทุเรศ โอ้ หล่นไปหล่นลงไปหล่นลงไป เราควรไปไหน เฮ้ยล็อกเกอร์ล่ะ ชีต ทำไมจำไม่ได้ อีกปะเนี่ยอุ้ยอะไรอะกระสุนไฟ ยังไม่มีกระปืนเลย เอามาทำไมล่ะ อะไรอะ What มันคืออะไรวะ การสำรวจไอเทมเหรอ สำรวจ อะไรอะ เอ้ยตอนนั้นทำไงวะ หาเหรียญที่ระลึก3เหรียญ โอเค โอ้ยวนอยู่หลายนาทีเลย ชิบหาย อะไรอะ ปุ่ม โอเค ปุ่ม อันนี้ผมรู้สึกว่ารหัส อะไรไม่รู้จำไม่ได้ นี่ต้องไปหาวาล์วมาปิด ก็เดี๋ยวนะวาล์วมันอยู่ไหนนะน่าจะบอกอยู่ใช่ปะ กล่องใช้นิรภัยกับปุ่มไฟติดทุกตัวอ๋อไม่เกี่ยวนี่หว่า วัด เสียงอะไร เสียงอะไรวะ โอ้ย เยอะเนาะดูเยอะเนาะ คนมีอะไรวะผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ ออกมา ยิงจริงๆอะไรโอ้ ของชอบ ของชอบเลย อุ้ย เงา จำรหัสไม่ได้ฮะ ผมว่าผม น่าจะต้องไปหาในเน็ตขี้เกียจไอ้นี้ด้วย โอ้ยกุญแจ กุญแจ ไหนวะเนี่ย โอ้ย
นั่นอะไรเนี่ย
นั่น โว้ โว้ ว่ากูโดนแน่เลย เข้าก่อนเลยวะเข้าก่อนเข้าเลย อะไรอ่ะ โอ้เดี๋ยวนะ หาย โอ้ เก็บไม่ได้ ตัวอะไรวะนะ ไป อ๋อ
แคลร์
อ๋อ
นี่มาวินนะ คุณกลับมานี่ได้เร็วแค่ไหนอะ
เกิดอะไรขึ้น
ผมมีบางอย่างจะให้คุณดู เรื่องสำคัญ
ทราบแล้วฉันกำลังไป
โอเคหนูกำลังไป โอ้ยเอ้ามาวินประตูอยู่ไหนวะ หายก็จำไม่ได้ไอ้ กูตกใจหมดกูตกใจหมด
โอ้ไม่นะ
หายเอ้ย เออ
ทุเรศ
ไอ้ทุเรศไอ้ทุเรศ เอ้ย นี่จะหมดอยู่แล้ว มันรอ โอ้ย โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย แม่งเอ้ยอย่าดักกูสิ มันลุก โอ้โห เจริญพรนะญาติโยม อะไรอะหนังสือแดง มันทำไมวะ โอ้ไป ให้กุญแจ โอ้ย ไม่มีกระสุน โอ้ย แม่งเอ้ย ศูนย์ ผมต้องกลับมาเคลียร์ห้องนี้เนี่ย อ๋อไม่ได้ค่อยกลับมาแล้วกัน เก็บของก่อนมาวินผมมาแล้ว มีอะไรผมรับใช้ครับ มาวิน มาวินมาแวบมาวินมาแวบ มาแล้ว ว่าไง
เฮ้ยคุณมาจนได้มานี่สิ
มีอะไรงั้นเหรอ
คุณดูนี่
พระเจ้าก็ทำได้
รู้จักเขาเหรอ
ค่ะชื่อลีออนเคนเนดีคิดว่านะ
เจ้าน้องใหม่เองเหรอถึงว่าดูคุ้นๆคุณไปที่สวนนั้นได้ผ่านทางชั้นสอง ฝั่งตะวันออกนะ
โอเค ขอบคุณนะฉันจะไปหาเขา
โอเค ลีออนมาแล้ว ก่อนลีออนจะมา เก็บของก่อน ลีออนแป๊บนึงนะ ก่อนอื่นต้องเปิดประตูก่อน ใช้หมดก่อนก็ได้ไปทิ้งได้ อ๋อ ห้องนี้ ยังไม่รู้รหัสอ่ะต้องไปดูข้างนอกเอา พี่เกดไว้ไล่หาด้วย มาเอาเคลียร์ห้องนี้ก่อนนะลีออนเดี๋ยวไปเจอกันแป๊บนึง ลีออน โอ้สมุนไพรแก้ว ไม่เจอกระเป๋าเลยอ่ะหรือผมควรไปเอากระเป๋าก่อนดีวะ ว่าปะกระเป๋าอะ
ใครกันที่เปลี่ยนพิพิธภัณฑ์ให้กลายเป็นสถานีตำรวจ
ไปกระนะ อันนี้รหัสว่าไงอ่ะ เพราะผมต้องไปดูจริงๆอะเนี่ยไปดูข้างนอกอ่ะขี้เกียจไล่หาด้วยเพราะว่าขี้เกียจไงเดี๋ยวมาแป๊บนึง มา ขอของหน่อย ต้องใช้ปุ่มอะไรวะ เราต้องใช้ปุ่มอะไร กระเป๋าอะ กระเป๋า กระเป๋าไม่ใช่ โอเคต้องใช้203โอ้โหแล้วมัน โอ้โหมันต้องใช้ เอ้าเราเลือกไม่ได้เหรอ เลือกได้ เราต้องเอา ใช่ปะ102เอา103 103อยากได้นี่มากกว่า กูอยากได้กระเป๋ามากกว่าแต่มีดเอามาปกป้องตัวเองก็ยังดีเนาะ ถ้าเพลงอยู่ดีมาเซอร์ราวทำไมเนี่ย เฮ้ยหยิบสิ แก ไป ประตูนี้ประตูสุดท้ายปะ ใช่ไหม ขึ้นกากบาทยัง อ๋อโอเคทิ้งได้ โอเคโอเค บอส เดี๋ยวนะวะ โอ้ย อันนี้ต้องหาแล้วหมุน เดี๋ยวนั้นหลังจากนี้มันจะเจอเดมิสิตแล้วปะ ที่ผายแล้ว อ๋อต้องใช้หนังสือ โอ้ ที่ผายแล้วกูต้องวนกลับอีกเหรอเนี่ย คีย์การ์ด ตู้เก็บอาวุธโอ้โห ร่ำรวยจัดจัด โอ้ magazine โอ้ยเดี๋ยวมาอีกรอบนึงเดี๋ยวมาอีกรอบนึง ขอหน่อยคีย์การ์ดที่เก็บอาวุธ แย่ ขอบคุณครับ อ๋อ ชิบหาย ชิบหายละ ทิ้งแม่งเลย ทิ้ง มา เดี๋ยวมา โอเค ได้อาวุธมาแล้ว กระสุนไฟกระสุนไฟ อย่ามีตัวอะไรโผล่มาด้วยโว้ย ขอหน่อยมีอะไร มันจะให้กุญแจผมปะวะ ใช่เพราะผมจำไม่ได้ แมป คาถาเซรามูน มันเผ็ดด้วยนะก้อนเบลเลอร์เลย ทานะครับแล้วก็ สำรวจ ไม่ใช่ผสมที่สำรวจ เอาออกมา เย้ทับทิม อัญมณีล้ำค่าเหรอไปทำอะไรวะ ไปทำอะไรวะ นี่ก็ไม่รู้แล้ว ไปลุยกันต่อ โอ้ เนี่ยเครื่องบิน มันต้องอย่างนี้ผมจำได้แล้วเดวิสิตมันมาแล้ว ใช่ไหม มันมาแล้วเดวิสิตอะ เนี่ยมันสอยล่วงเลย เฮ้ย
เฮ้ย คลา
ลีออน เดี๋ยวฉันลงไปหา
โดนอะไรเว้ยโอ้ระเบิด ฝนตกขนาดนี้ยังมีไฟลุกอีกเหรอ
ตายสิ
เปิดได้ปะ
ลีออน เราต้องเลิกจากกันแบบนี้สักทีนะ
คุณไม่เป็นไรนะ เฮลิคอปเตอร์ มันมาจากไหนก็ไม่รู้
ไม่ ฉันไม่เป็นไร
ถามเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้ถามคุณเป็นใคร
คิดว่าคุณคงไม่มีกุญแจสินะ
ไม่ ฉันไม่มี แต่ยังดีที่ได้เจอคุณ ทางคุณเป็นยังไงบ้าง
ผมก็พยายามอยู่
คืนนี้เจอมันหนักสินะ
แล้วคุณเจอพี่ชายหรือยัง
ฉันรู้แล้วที่จริงเขา
โอ้ พระเจ้า
อุตส่าห์คิดว่าคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้ว ลีออน คุณควรไปได้แล้ว
โอ้โหเรียกพวกแล้วมาก็ไม่ฆ่าให้หมดก่อน
ไม่ต้องห่วงผมแค่คุณดูแลตัวเองให้ปลอดภัยก็พอ
พวกมันกำลังพังรั้วเข้ามาแล้วได้โปรดรีบไปเถอะ
เราต้องรอดให้ได้ เราทั้งคู่
ยังมีเวลามาต้อสาวอีก ก็รู้น่ารักแต่อย่าพึ่งหนีไปก่อนเฮ้ย
เฮ้ยมาวิน นี่มันแย่มาก ฉันเจอซอมบี้เต็มไป หมดเลย มาวิน มาวินคุณยังอยู่ไหม
โอเคมาวินไปหวันแล้ว
มาวิน
เรียบร้อย
พระเจ้าล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
รัก เฮ้ย มาวินไม่ตอบมาวินก็ไปหวันดิครับ นางซะนานเชียอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อ ทางที่มัน ทุบเข้ามา โอ้ เออ เออ มึง สักที เออ เออมึงตายมึงตาย มึงตายมึงตาย ตาย เออ เอา ไอ้ตายเอ้ย เอามีดกู คืนมา เออ โอ้ย เปลืองมีดไหมอ๋อนี่โดนแดกไปแล้ว มันจะไม่กลายเป็นซอมบี้ใช่ไหม ใช่ไหมได้โปรด เออ โอเค นี่ใช้ได้ทีม ตัดแบบ เออ ง้างสนานเลยมันน่ากลัวนะเว้ย โว้ว โอ้ อย่าเอาชิบหายไม่ได้เก็บมา หาย อะไรวะกระสุนโอเค นี่อะไร แฟลชแบงค์โอ้โหระเบิดแสงหายเอ้ย มา มา เออ ไอ้เอ้ย เอ้ยอย่าหนี พระเจ้า โอ้ โอ้ย มึงนี่นะ เออ เออ คิดข้อหน่อยดิ คิดข้อหน่อยดิ ได้ไหมคิดข้อให้ผมหน่อยด้วย
เวนเอ้ย
เอ้ยเวดเอ้ยเวดเอ้ยเวดเอ้ย มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ เออ มาเด้มาเด้ เออ โอ้ยเดิน
อะไรกันเนี่ย
เอออะไรกันนี่อะไรกันนี่ ชิบหายเอ้ยกูก็ไม่มองไอ้ตัวนี้เลย โอ้โห กูวนกับมึงทั้งวันแน่วนกับมึงทั้งวันแน่ นี่อะไรอ่ะ โอ้ชิ้นส่วนอ๋อ ต้องเคลียร์ก่อน
ไอ้ทุเรศเฮ้ย
ไม่งั้นเดี๋ยว ไอ้ทุเรศเออไอ้ทุเรศอ่ะ เออรู้จักป่ะไอ้ทุเรศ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  เออเอาชิบหาย โอ้เดี๋ยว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  เฮ้ยผมเหลือ5 นัดแล้ว เออ
ไอ้วะเนี่ย
เออบ้าอะไรเนี่ยบ้าอะไรบ้าอะไร สักทีโอ้โหมึง อะไรจะอึดขนาดนั้น
แกเป็นบ้าอะไรเนี่ย
อะไรจะ เออมึงเป็นบ้าอะไร เออ สักที โอ้ย โอเคมีอะไรเก็บอีกไหม สมุนไพรสม นี่ต้องหาอะไรมาปิดอะไม่งั้นมันจะมาเพิ่มใช่ปะ นี่ที่ไหน ที่ไหนเนี่ยโอ้ว้าว หายแล้วของมันเต็ม ผงดินปูนดินปูนเลยดินปืนน้ำกรดเอามาทำไม โอ้ยเก็บของก่อน เอามา เดี๋ยวนะผมต้องเก็บไว้นี่นี่หว่า ไม่งั้นเราไปต่อไม่ได้ โอ้โหทิ้งก็เสียดาย โอ้โหพระเจ้า ใช้แม่งเลยแล้วกัน ทิ้งก็เสียดายไง มันไม่อยากทิ้งไง โอ้โหเอ้ย โอ้ย มึง
ได้แน่
โอ้แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ย โอ้โห มา ไปแม่งไปเลย ตายยัง นัดเดียวจอด โอ้ เอ้ย ให้เรื่องไหม เอาวาวมาก่อน วาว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  วาวต้องใช้ไปหมุนประตูนึง ไปหมุนประตูตรงนู้น โอ้ย มาวิน คุณอยู่หรือเปล่าโอ้ยติดอะไร วินจ๋า ออกแป๊บนะ ออกแป๊บ อันนี้เพชรยังไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร อันนี้ไม้กระดานเหรอไปปิดก่อน โอเค คุณโดนแดกไปแล้วใช่ไหม หายแล้ว
โอเค
โอ
ต้องรีบหน่อยแล้ว
เคต้องรีบ รีบไปไหน รีบไปไหนล่ะ คุณรีบไปไหนล่ะ อัดภาพเหรอ ซิงล้างรูป แล้วคุณไปไหนล่ะ อ๋อแป๊บนะคุณพี่ โอ้มันมีอะไรทำเยอะจังเลย แล้วก็คุมล็อกเกอร์ อ๋อ เซฟ ตู้เซฟ ซิงล้างรูป ชั้นสองเหรอ ห้องรับแขก หาเหรียญที่ระลึก3เหรียญ เอ้ยที่ระลึกเหรอเดี๋ยวนะหาเหรียญที่ระลึกใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีดิ กระเป๋า โอ้โหทำไมเรามาเพิ่งมาเจอกัน จุดระเบิด ตรงนี้เราต้องไปหา C4 โอ้โห หาแล้ว C4 หาจากไหนวะ โอ้มีที่เก็บ โอเค อันนี้ดินปืน ข้างหน้ามีอะไรเปล่า ไม่มีเหรอ ไม่มีจริงอ่ะ อุ้ย ดีเลยขนาดนี้เราต้องเอาวาล์วไปเปิดแหละ ดูจากสภาพแล้ว โอ๊ย ที่หาย ที่หาย ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ อันนี้จะไปชั้น3ยังไงวะเราต้องไปหาที่งัดนั่นก่อนใช่ไหม โอ้ย จริงเลย คงต้องหาที่ตัด part ก่อนแล้วมั้งเนี่ย โอเคโอเคที่ตัด part ก่อนแล้วกันงั้นตัดก่อนนะ <laughs> โอ้ยแต่ก็วันนี้ไม่ค่อยมีรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีบทแล้วน่าจะตัดออกส่วนที่เล่นไปเยอะเหมือนกัน เพราะว่าแบบอะไรนะแบบภาคไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีไม่กี่ฉากเองโอเคงั้นตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับ